มาพี่น้องมา มื้อนี้เฮาก็มาซัดลูกโป่งนำกัน โป๊ะปะโป๊ะปะกันเลยทีเดียวมื้อนี้ นี่สิเบิ่งเพิ่น เดี๋ยวผมสิโชว์ฝีมือให้เบิ่งครับ นี่ มืออาชีพเด้อครับนี่ ซัดไปก็โป๊ะ บ่ถืกเพิ่นว่า ซัดเข้าไปก็โป๊กปักโป๊กปักเลย ซัดสามสี่รอบพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้หยังจักอย่างเพิ่นว่า ได้แต่เสียเงินให้เพิ่นนั่นล่ะ <laughs> บ่ได้คือนะครับ ซัดไปจั่งซั้นล่ะ เพราะว่าเฮาเอาเสียงบรรยากาศภายในออกมาสู่พี่น้องบ่ได้เนาะ มันสิมีลิขสิทธิ์จั่งซี้นะ ก็เลยว่าสิออกมาพากย์เอาจั่งซี้ล่ะ ซัดไปซัดมาก็โบ๊ะบะโบ๊ะบะนั่นล่ะ นั่น เห็นบ่พี่น้อง บ่ทรงคือปานใด หลังจากที่ซัดลูกโป่งโบ๊ะบะโบ๊ะบะแล้วก็ บาดนี้ก็มาหาแนวกินนะครับพี่น้อง บาดนี้ มากินแซ่บๆนำกันพี่น้อง บ่ได้ยากครับ ปิ้งข้าวใส่ไข่ หลังจากซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่นปิ้งให้สุกแล้ว เฮาก็มานั่งกินแล้วบาดนี้ กินแล้วก็ฮ้อนปากทวนๆอยู่ครับ ออกอายทวนๆอยู่ เอ้า กินแซ่บๆแบบนี้แหละครับนี่ เลาะกินบาดนี้ ม่วนๆแล้วก็ได้ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดเป็นจักสามคลิปเนาะครับเนาะ คลิปหนึ่งก็ลงไปแล้ว EP 1 ก็นี่สิ EP 2 แล้วก็สิมี